สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์ม ชาแนล ครับ วันนี้ฝนตกแรงนะครับที่ฟาร์มฝนตกแรงมากนะครับ ทำให้น้ำแบบไหลมาเต็มคลอง นะครับแล้วก็ทำเอาถนนนี้ขาดเลยนะครับ ถนนทางเข้าฟาร์มนี่ขาดแบบ แบบทะลุทะลวงมากนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียหายเยอะนะครับนี่ครับ ค่อนข้างจะเสียหายเยอะเลยนะครับ แบบดินมันน่าจะพัง อ่อนนะครับด้านล่างน้ำเซาะน้ำทะลุ นะครับทะลุไปเลย ค่อนข้างจะทะลุแบบเยอะเลย อันนี้คือผล ความสูญเสียนะครับเสียหายจาก ฝนตกหนักนะครับฝนตกหนักปุ๊บ น้ำก็เซาะเอาสะพานทางข้ามเข้าไปที่ฟาร์ม ถนนขาด ต้องซ่อม น่าจะเยอะเลย อันนี้คือผลพวงของฝนตกหนัก ทะลุแบบ เยอะ อันนี้คลอง นี่คือภัยธรรมชาติ ก็น้ำ ประปาที่เข้าไปยังบ้านขาด ไม่แน่ใจว่าจะขาดตรงกลางหรือเปล่าไม่น่าจะขาด แต่มันหลุดออกจากขั้วว่ะด้านบนตรง นี้คือทางที่เข้ามา ทางที่เข้ามา เราก็จะเดินข้ามตรงนี้ไป นะครับอันนี้คือ ทะลุทะลวงเห็นดีนะครับที่ประตูไม่หลุดหล่นไป เพราะว่าศิลาก็ทำเชือกดึงลังไว้ไม่งั้นแล้วหล่นลงไปแล้ว อืม น้ำท่วม เดี๋ยวเราเดินไปดูผักกันทางนู้น นี่สภาพกลางคืนนะครับ เราเดินไปดูผักกันครับว่าเป็นไงบ้าง ฝนตก เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ผักกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูน้ำท่วมไหมนะครับว่าตรง คลองที่เราเจาะไว้ดูว่าจะท่วมไหม ไม่ใช้ไฟฉายแต่ใช้ไฟกล้องก็จะมืดนะครับ อันนี้คือไฟกล้องนะ ไฟของกล้องและโทรศัพท์อันนี้เราต้องใช้ไฟฉาย ส่องนะครับไม่งั้นมืดมาก เสียงธรรมชาติก็คือเสียงกบเสียงเขียดร้อง นะครับกลางนา บรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับ ดูโต๊ะผักดูน้ำท่วมตรงโน้นว่าเป็นไงบ้าง อืมเอามาใต้กบกันเต็มกลางนาแล้วว่า เสียงกบมี เสียงกบมี ได้ยินเสียงกบ อืมเสียงกบอบอบอยู่นู่น เดี๋ยวเราไปดูบ่อก่อน ว่าความเสียหายจากบ่อมีไหมดีว่ามันไม่ท่วมมาตรงนี้ ดีว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ ไม่งั้นเรายุ่ง ตรงนั้น น้ำไหลแห้งบ่ร่อง ร่องนั้นไหลแห้งบ่ อืม
เตือนแล้วจะเตือนที่ดี ประมาณนี้ก็โอเคอยู่
นี่ไม่ขึ้นให้แล้วแต่
เอาเขาก็ยังวายอยู่มันขึ้นให้ดี คือ
มันก็สูงแล้วก็แล้วเนี่ย สร้างมันฮะปล่อยมันฮะ
เก็บบ่มา
ฮะ
ว่าใดล้างโต๊ะบ่ปิดกันนะ เสียงอย่างแหงแห่ว่าสา
ได้
สา
ได้ตัวใด
สาสา ฮะ
ได้
ปั๊มล้างโต๊ะเนี้ย
โอ้โหใครล่ะ
เสียงหัวคายหัว
อ่ะแล้วใครเปิดล่ะหึ
อ่ะอพีมาล้างโต๊ะอะ
โอ้โห
ศิลามันเลาะมันบ่ได้ขึ้นไปหรืออย่างมันบ่ได้สังเกตมึงให้หรืออย่างโอ้ตาย
เอาตามลักมานี่ก็ต้องเห็นเลยฮะ
เออ น้ำ โอ้ยเสียงเอ๊ะเสียงน้ำไหลแหงแท้นะ
อืมอ่า
ดูมันเลาะสุดแถว
อ่า อันนี้คือปัญหาของการทำฟาร์มโอ้ละเอียดอ่อน บางทีทำไว้แล้วลืมกลับบ้านไปไดทำงานอยู่ ดีว่าไดไม่เสียไม่พัง มาชมต่อกันอันนี้ โดนฝนหนักหน่อยนะครับวันนี้ กำลังเร่งทำหลังคานะครับเพื่อจะให้ กันฝนเวลาฝนตกหนักจะได้ ไม่เสียหายช่วงนี้ก็รับ แรง จากฝน แสดงว่าเขาไหลทันอยู่ ร่องน้ำที่ลอกไว้ แสดงว่าเขาไหลทันอยู่ อืม อ๋อโอเคครับท่านผู้ชม ให้ชมภาพบรรยากาศ ของดูการดูผักวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม ให้กับช่องทั้งสองช่องนะครับช่องนาดีพรหมประศรีแล้วก็
นี่จะเก็บพรุ่งนี้นะเนี่ย
ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มนะครับ
โอ้ยฟ้าเปียกหมดละ
อันนี้จะเก็บพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมาเอาคืนของหลอก
นะครับ อันนี้จะเก็บพรุ่งนี้ โดนฝน นี่โดนฝนมีมีหลังคาไหนก็ยังหนักเป็นเบา ตัวไหนที่ไม่มีหลังคาลำบาก
ต้องตากไว้บนโต๊ะเด็กเขาต้องตาก
อ๋อโอเคครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาชมนะครับเรื่องราวของ ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มแล้วก็ช่องนาดีพรหมประศรีนะครับไว้พบกัน ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ